ชื่อศิวพล รูปธรรมครับ ชื่อเล่นชื่อเสือ ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอาชีวศิลป์ครับวิทยาแล้วก็ถ่ายภาพให้กับเสถียรธรรมสถานครับ เป็นอาสาสมัคร อยากอยากฟัง หลักคำสอนของพุทธศาสนาด้วยครับ ที่นั่นก็จะสอนอยู่ทุกอาทิตย์ที่จะมีผู้ปฏิบัติธรรมเข้ามา การถ่ายภาพในเสถียรอะไรเงี้ยครับ ก็ ก็คือในบางครั้งผมก็ฟังฟังจากคำสอนอะไรเงี้ย สอนสอนให้แบบผมมีมีสติกับกับตัวเองมากขึ้น แล้วก็ ใจใจเย็นลงนะครับ ก็ในในบางครั้งการการถ่ายภาพการทำงานผมแต่ก่อนจะเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนทำงานกับคนอื่นเนี่ยครับ จะจะค่อนข้างใจร้อน ก็คือจาก พุทธศาสนาเนี่ยครับเขาก็สอนให้ผมใจเย็นลง ครับรู้จักการปล่อยวางอะไรเงี้ยครับ ในในตัวเองให้มากขึ้น ครับก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะครับ ลองเข้ามา ปฏิบัติธรรมในเสถียรธรรมสถานดู หรือไม่ก็อาจจะเข้ามาช่วยผมถ่ายภาพในที่นี้ก็ได้ครับ เป็นอาสาสมัคร
They always what is looking back at me, what I see.